รีวิวเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Deerma T สามสิบ W มีไฟ LED ที่หัวดูดฝุ่นมองเห็นฝุ่นตามพื้นได้แบบชัดเจน จะเข้าใต้โซฟาก็ทำได้สบาย เพราะตัวคอเนี่ยสามารถพับนอนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แรงดูดมหาศาลถึง สองหมื่นสามพัน Pa จัดเก็บก็ง่ายดีไซน์ก็สวย ใครมองหาเครื่องดูดฝุ่นไร้สายอยู่ดูคลิปนี้ให้จบนะ สวัสดีเพื่อนชาว NEXT TECH ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดิมครับผม ในวันนี้ดิมก็กลับมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายกันอีกครั้งนะครับ กับแบรนด์ Deerma ในรุ่น T สามสิบ W ตัวนี้ครับสำหรับเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Deerma T สามสิบ W ตัวนี้เนี่ยมีดีไซน์ที่สวยมากนะครับ แล้วก็ตัวหัวดูดฝุ่นเนี่ยเขามีไฟ LED สีเขียวช่วยทำให้เราเห็นฝุ่นในพื้นด้วยนะครับ และที่เป็นไฮไลท์เด็ดที่สุดก็คือกำลังดูดสูงถึง สองหมื่นสามพัน Pa มันมหาศาลมากนะครับและที่ดิมพูดมาทั้งหมดราคาแค่ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าสเปคนี่คือโหดในราคาที่แบบคุ้มค่านะ แต่การใช้งานจริงจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ดิมจะมาทดสอบให้ดูไปพร้อมกันเลยครับสำหรับแบรนด์ Deerma เนี่ยก็เป็นแบรนด์ดังจากทางประเทศจีนนะครับ ต้องบอกว่าเขาแตกลายมาจากบริษัทของเสี่ยวมี่อีกทีหนึ่ง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นบริษัทผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เน้นสเปคและความคุ้มค่าเป็นหลักครับ มีจำหน่ายในหลายประเทศรวมถึงในบ้านเราด้วย และที่สำคัญครับด้วยความคุ้มค่าของเขาเนี่ยทำให้ยอดขายติดอันดับ top ๆของประเทศไทยเลย รู้จักกับแบรนด์ไปแล้วเดี๋ยวดิมมา unbox ไปให้ดูกันพร้อมกันเลยครับว่าในตัวกล่องเขาให้อะไรมาบ้างสำหรับตัวกล่องเนี่ยเขาแพ็คมาสองชั้นนะครับ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอน เปิดออกมาก็จะเจอกับตัวกล่องเครื่องดูดฝุ่นของเราแบบนี้เลยนะ เรามาแกะกล่องกันเลยครับ พอแกะออกมาครับก็จะเจอกับตัวคู่มือการใช้งานที่บอกแบบละเอียดมากๆ ที่สำคัญมีภาษาไทยมาให้ด้วย ที่จัดเก็บเนี่ยก็จะเป็นแบบยึดผนังนะครับ จะใช้เป็นเทปกาวที่ให้มา หรือว่าจะยึดกับตัวน็อตแบบนี้ก็ได้ครับ ตัวอะแดปเตอร์เป็นแบบสองแกนแบบนี้นะ หัวดูดแบบ ทู in วัน ครับ ตัวท่อดูดฝุ่น ดีไซน์นี่คือสวยมากดิมชอบมาก เปิดมาอีกชั้นก็จะเจอกับตัวหัวดูดฝุ่นมาตรฐานครับ และก็ตัวเครื่องดูดฝุ่นของเราโหสวยจริงๆครับผม และนี่ก็คือของทั้งหมดในกล่องครับสำหรับตัวเครื่องดูดฝุ่น Deerma T สามสิบ W ตัวนี้นะครับ อย่างแรกที่ดิมชอบคือดีไซน์เขาเนี่ยสวยมาก ใช้เป็นสีเงินเมทัลลิกนะครับ มีประกายมุกแล้วก็สกรีนโลโก้ Deerma ตรงนี้นะ การจับถือคือกระชับมือมากนะครับ กล่องจุฝุ่นที่ให้มาเนี่ยความจุอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหก ลิตรนะครับ เรียกได้ว่าใช้งานในพื้นที่ สามสิบ ตารางเมตรได้แบบสบายๆ แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยมีความใสและก็ใหญ่มากๆนะ ดังนั้นเวลาเราทำความสะอาดไปก็จะเห็นว่าตัวฝุ่นที่อยู่ในถังเนี่ยมันเต็มแล้วหรือยังนะครับ แต่แอบเสียดายที่เขาไม่มีขีดบอกนะครับว่าฝุ่นเต็มหรือยัง และในตัวกล่องนะครับที่เป็นไฮไลท์ก็คือตัวเรื่องระบบการกรองของเขานะ ในส่วนของไส้กรองครับด้านนอกก็จะเป็นตัวไส้กรองหยาบเนาะ ส่วนชั้นด้านในสุดก็จะเป็นไส้กรอง HEPA ที่สามารถกรองอนุภาคฝุ่นเล็กๆได้ แล้วก็ก่อนจะถึงตัว HEPA เนี่ยจะมีไส้กรองหยาบอีกชั้นหนึ่งเป็นแผ่นโฟมตัวนี้ครับ สามารถถอดออกมาล้างน้ำได้หมดเลย แล้วก็ด้านในก็จะเป็นตัวระบบไซโคลนเก้าท่อของทาง Deerma เขาสำหรับการจับถือเนี่ยดิบอกเลยว่ากระชับมือมากนะครับ สะดวกสุดๆ ปุ่มเทเนี่ยเป็นแบบ one click แบบนี้ พลิกมาดูอีกด้านก็จะเจอกับตัวท่อที่เอาไว้ระบายลมออกจากตัวเครื่องครับส่วนตัวลมเข้าเนี่ยจะอยู่บริเวณรอบๆเครื่องแบบนี้เลยสำหรับการเปิดปิดนะครับปุ่มจะอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้นะกดปุ่มเปิดค้างไว้สามวิเครื่องก็จะติดครับส่วนตัว Max เนี่ยคลิกแค่ครั้งเดียวก็จะเป็นการเพิ่มแรงดูดนั่นเองหรือกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการปรับลดครับแล้วกดปุ่ม power ก็จะเป็นการปิดเครื่องครับส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับดิมแอบเสียดายนิดนึงที่เขาไม่มีตัวหน้าจอ แอล อี ดี ให้นะก็จะไม่มีการบอกปริมาณแบตเตอรี่นั่นเองครับตรงนี้ที่ถือว่าเป็นข้อสังเกตของรุ่นนี้เลยก็ได้สำหรับตัววัสดุท่อดูดฝุ่นเนี่ยก็คือเป็นเคลือบผิวทรายสวยงามมากเป็นโลหะนะครับ แข็งแรงและก็สวยงามมากๆส่วนตัวหัวดูดฝุ่นเนี่ยที่เป็นหัวมาตรฐานนะครับเขาให้ไฟ แอล อี ดี บริเวณนี้มาด้วยนะจะทำให้เราเห็นแสงสีเขียวบนพื้นครับแล้วเวลาเราดูดฝุ่นก็จะเห็นพวกเศษฝุ่นที่สะท้อนกับแสงสีเขียวนั่นเองสำหรับเรทราคานี้ให้ไฟ แอล อี ดี มาด้วยนี่ดิมถือว่าใช้ได้เลยนะแล้วที่ดิมชอบมากๆของหัวนี้นะครับก็คือคอเนี่ยสามารถพับได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแบบนี้เลยครับในแกนนอนเนี่ยคือเก้าสิบองศาแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเวลาเราทำความสะอาดเนี่ยครับมันจะเข้าได้ทุกซอกทุกมุมใต้โซฟาอะไรพวกนี้ก็ถือว่าสะดวกมากๆสำหรับตัวขนแปรงนะครับถ้าเกิดเราปาดแบบนี้เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันนุ่มมือมากเพราะมันเป็นกำมะหยี่นะครับแต่ดิมอ่านสเปคมาเขาบอกว่ามีไนลอนอ่อนและแข็งก็คือสลับมาด้วยนะแต่ดิมคิดว่ามันมันน่าจะซ่อนอยู่ในกำมะหยี่อีกทีนะครับไอ้ตรงสีขาวๆตรงนี้มันไม่ใช่ไนลอนล้วนนะครับมันเป็นการทำสีนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนด้วยนะครับรวมแล้วเนี่ยในการทำความสะอาดตัวหัวมาตรฐานเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเลยครับและอีกหัวหนึ่งก็คือหัวแปรงดูดฝุ่นอเนกประสงค์ครับผมหัวตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ two in one นะถ้าเกิดเราดึงสุดแบบนี้ก็จะเป็นหัวแปรงแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดเราดึงลงมา <laughs> ยังมีฝุ่นที่ทำความสะอาดอยู่เลยนะให้รู้ว่ารีวิวจริงนะครับถ้าเราดึงลงมาแบบนี้ก็จะเป็นตัวท่อแบบนี้นะครับก็เลือกเอาได้ว่าเพื่อนๆอยากเอาไปใช้อะไรอย่างดีมเนี่ยก็จะไปอยู่ตามพวกขอบโซฟาตามซอกประตูอะไรพวกนี้นะครับหรือถ้าเกิดบางคนจะเอาไปทำความสะอาดรถเนี่ยตัวนี้ถือว่าเหมาะมากๆเพราะว่าน้ำหนักเบาครับตัวเครื่องก็เป็นแบบไร้สายดังนั้นใช้งานกับรถได้ไม่มีปัญหาเลยในการจัดเก็บเองนะครับในตัวกล่องเนี่ยเขาจะแถมตัวหัวยึดผนังมาให้จะมีเทปกาวสองหน้ามาให้ด้วยนะครับเราสามารถใช้แค่เทปกาวก็ได้หรือถ้าเกิดใครกลัวไม่อยู่เนี่ยก็ใช้ตัวน็อตกับตัวฮุกที่เขาให้มาติดตั้งยึดผนังไปเลยก็ได้ครับแต่ส่วนตัวถ้าดิมติดตั้งเองดิมจะใช้เป็นเทปกาวนะแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากเจาะผนังแล้วอยากได้ที่ยึดแบบดีๆนะครับตอนนี้ทาง Deerma เขาจัดโปรอยู่นะเขาจะแถมตัวขาตั้งที่ไม่ต้องเจาะผนังให้ด้วยครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะอยากเจาะผนังยึดไว้หรือว่าจะใช้กับขาตั้งครับก็มีข้อดีที่ต่างกันสำหรับการใช้งานจริงๆของดีมที่ดีมเอามาทดสอบประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับอย่างแรกเลยก็คือเวลาดีมทำความสะอาดพื้นเนี่ยตัวแสงเลเซอร์สีเขียวที่เป็น แอล อี ดี อะครับมันทำให้เห็นฝุ่นชัดมากๆต้องบอกว่าในเรทราคาเนี้ยไม่ค่อยจะเจอไฟ แอล อี ดี ที่แบบเก็บรายละเอียดฝุ่นได้ดีขนาดนี้เท่าไหร่นะครับแต่ Deerma ในรุ่นนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะดังนั้นเวลาเราดูดฝุ่นเนี่ยกำลังดูดก็สูงอยู่แล้วนะครับเวลาปาดไปทีฝุ่นก็หายหมดแบบนี้เลยแต่ถ้าเกิดถามดีมว่าจุดเด่นของ Deerma ที สามสิบ ดับเบิลยู คืออะไรดีมก็คงต้องบอกว่าเป็นเรื่องของกำลังดูดที่สูงถึง สอง หมื่นสามพัน ปาสคาลครับ คือกำลังดูดขนาดนี้มันสูงมากๆ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยว่าพื้นที่เราดูดอ่ะมันจะไม่สะอาดหรือว่าแรงดูดมันจะไม่พอนะครับ ถ้าเราใช้โหมด Max ก็คือเต็ม steam ของมันเลย ซึ่งจากการทดสอบของดีมนะครับ เวลาดีมเปิดโหมด Max เนี่ยกำลังดูดมันก็ไม่ได้ตกเหมือนที่ทาง Deerma เขาแจ้งไว้เลยครับสำหรับตัวน้ำหนักนะครับ อย่างที่ดีมบอกไปตัวนี้เนี่ยน้ำหนักถือว่าปานกลางไม่ได้เบานะครับ แต่ก็ไม่ได้หนักเหมือนกัน ถ้าเกิดใครจะใช้ทำความสะอาดบนรถหรือว่าจะต่อท่อแล้วดูดบริเวณเพดานเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาครับ ไม่ต้องกังวลเลยสำหรับหัวแปรงที่ให้มาทั้งสองหัวนะก็คือทำความสะอาดได้ดีนะครับตามแบบฉบับของเครื่องดูดฝุ่นทั่วไปเลย แต่ตัวหัวมาตรฐานดีมจะชอบเป็นพิเศษอย่างที่บอกเนาะก็คือข้อต่อเนี่ยมันแนบกับพื้นได้เลยครับ แล้วก็ตัวไฟ แอล อี ดี ทำออกมาได้ดีมาก ส่วนเรื่องระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยตัวแบตเตอรี่ให้มาที่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับสามารถใช้งานได้ยาวถึง สี่สิบห้า นาทีในโหมดปกตินะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีการใช้โหมด Max ด้วยนะครับ ในการใช้งานเนี่ยก็จะมีการ drop ลงมาบ้าง แต่มันไม่ถึงขนาดว่า Max แบบแป๊บเดียวหมดเลยนะ เพราะว่าดิมลองทดสอบมาให้แล้ว ลองถูสัก สองสาม นาที แล้วกลับมาที่โหมดธรรมดาเนี่ยก็ยังใช้งานได้ยาวๆนะครับ หลักเป็น สิบยี่สิบ นาทีเลย ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่ากดเปิด Max แป๊บเดียว ห้า นาทีหมด มันไม่ถึงขนาดนั้นไม่ต้องกังวลครับสำหรับการชาร์จตัวแบตเตอรี่เองนะครับ ในการชาร์จจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงนิดๆนะ ถ้าเกิดถามดิมดิมว่ามันอาจใช้เวลานานไปสักนิดนึงครับ เทียบกับขนาดตัวแบตเตอรี่แล้วก็ระยะเวลา สี่สิบห้า นาทีที่ใช้งานได้เนี่ย ดังนั้นในการใช้งานนะครับก็อาจจะเหมาะกับตัวคอนโดที่มีขนาดกว้างหน่อย หรือจะเป็นบ้านเดี่ยวที่มีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่ หรือว่ามีหลาย ๆ ชั้นนะครับ ถ้าเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น พื้นที่ สามสิบ ตารางเมตรอะไรพวกเนี้ยสบาย ๆ ครับ สี่สิบห้า นาทียังไงก็สามารถดูดได้จบแน่นอน ดูการใช้งานจริงไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบประสิทธิภาพของกำลังดูดที่สูงถึง สองหมื่นสามพัน พี เอ กันบ้างครับสำหรับการทดสอบแรกนะครับดิมจะใช้เป็นเมล็ดข้าวนะครับดิมโปรยแบบเยอะๆแบบนี้เลยนะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าในการดูดเนี่ยเขาสามารถดูดได้ทีเดียวแบบเกลี้ยงเลยครับ อาจจะมีเศษข้าวกระเด็นอยู่บ้างนะครับ แต่เศษฝุ่นขนาดนี้เนี่ยมันก็ถือเป็นขนาดแบบทั่วๆไปที่เราเจอได้ตามพื้น แทบจะไม่มีการกระเด็นดิมถือว่าสอบผ่านเลยครับ มาดูการทดสอบตัวมาม่ากันบ้างครับสำหรับมาม่าเนี่ยดิมหักแล้วก็โปรยไว้ที่พื้นแบบนี้นะก็จะมีทั้งเศษชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับจากการทดสอบเนี่ยเวลาเราดูดไป มันก็จะเจอเศษที่เป็นชิ้นใหญ่ๆยาวๆกระเด็นออกมาได้บ้างนะครับแต่ถามว่ามันดูดได้ครบไหมพอดิมลองตามดูดเก็บเนี่ยก็สามารถดูดได้ครบนะครับดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนเจอเศษฝุ่นที่ใหญ่มากๆนะครับหรือมีขนาดที่ยาวๆเรียวๆเนี่ยมันอาจจะมีการกระเด็นได้ครับ สำหรับตัวซีเรียลนะครับดิมโปรยไปบนพื้นเยอะๆแบบนี้เลยนะในการทดสอบเพื่อนๆจะเห็นว่ามันดูดได้แบบเรียบร้อยมากนะครับอาจจะมีกระเด็นบ้างนะครับแต่ถ้าซีเรียลมันเป็นมาตรฐานของเศษฝุ่นขนาดใหญ่บนพื้นเนี่ยดิมบอกเลยว่าตัว Deerma T สามสิบ ดับเบิลยู ตัวนี้เอาอยู่ครับ การทดสอบสุดท้ายครับกับฝุ่นขนาดเล็กอย่างแป้งครับผมดิมโรยแป้งไว้บนพื้นแบบนี้อย่างที่เห็นเลยครับว่าตัวแป้งเนี่ยมันดูดเข้ามาตั้งแต่ปาดแรกเลยครับบนพื้นน่ะเราจะไม่เห็นแบบพวกเม็ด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 อยู่เลยนะแต่อาจจะมีสีขาวของแป้งติดพื้นอยู่บ้างนะครับอย่างที่บอกไปว่าถ้ามันเป็นฝุ่นขนาดมาตรฐานตามพื้นตัวนี้ทำงานได้อย่างไม่มีปัญหาเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำความสะอาดตัวเครื่องกันบ้างครับ จะได้อยู่กับเราได้ยาวๆ ในการทำความสะอาดกดคลิกเดียวแบบนี้ฝุ่นก็จะออกมาเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แต่ไม่ว่าเครื่องดูดฝุ่นของเราจะดีแค่ไหนก็ตามเนี่ยในตัวกล่องก็ยังมีเศษฝุ่นตกค้างอยู่ได้ รวมไปถึงตัวหัวดูดเนี่ยก็จะมีพวกเศษฝุ่นเศษผมติดอยู่ได้บ้างครับ ดังนั้นเราต้องทำความสะอาด เริ่มจากการทำความสะอาดที่ตัวหัวดูดมาตรฐานตัวนี้ก่อนเลยครับ นี่ตัวล้อรุ่นนี้เนี่ยเราสามารถดึงออกมาได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเวลามีพวกเศษผมหรือเศษขนสุนัขพันแกนล้อเนี่ยก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ง่ายมากๆ การถอดหัวก็คือดึงลงมาคลิกเดียวแบบนี้ เรียบร้อยแล้วครับ สามารถถอดหัวแปรงออกไปล้างทำความสะอาดได้เลย ส่วนตัวหัวดูดมาตรฐานเนี่ยก็ใช้เป็นทิชชู่เปียกเช็ดเอานะครับ ตัวกล่องเนี่ยเราสามารถถอดออกมาได้แบบนี้นะ แล้วก็เคาะฝุ่นให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ส่วนตัวดิมจะใช้เป็นทิชชู่เปียกเช็ดก่อนรอบนึงก่อนที่จะเอาไปล้างนะครับ ส่วนพวกไส้กรองเหมือนกันเลยครับ ให้เคาะฝุ่นออกก่อนแบบนี้ พอทำความสะอาดเบื้องต้นแล้วเนี่ยเราก็เอาไปล้างน้ำทำความสะอาดได้เลยครับ เวลาเราล้างอาจจะต้องดูแดดนิดนึงนะครับว่ามีแดดพอให้ตากไหม หลังจากที่เราล้างเสร็จก็ใช้ผ้าเช็ดให้แห้งแล้วเอาไปตากแดดเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็ดูกันไปเรียบร้อยแบบครบครบจัดเต็มไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดิฟจะมาสรุปว่าดิฟรู้สึกยังไง อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของคะแนนความคุ้มค่าความพอใจดิมให้อยู่ที่ แปด เต็ม สิบ ครับ ในเรทราคานี้เนี่ยกำลังดูดสูง สองหมื่นสามพัน พี เอ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ให้ที่พื้น ซึ่งเป็นแบบคุณภาพดีด้วยไม่ใช่แบบติดมาแบบขำๆเอาสเปคเฉยๆนะอันนี้ถือว่าชื่นชมครับ ส่วนตัวดิมชอบเรื่องของไฟ แอล อี ดี และก็กำลังดูดมากๆ รวมไปถึงหัวดูดมาตรฐานด้วยครับ ทำออกมาได้ดีมาก แต่ข้อสังเกตเองก็มีเช่นเดียวกัน สองคะแนนที่ดิมหักไปมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือตัววัสดุที่เป็นตัวพลาสติกที่หัวดูดครับ ตัวหัวดูดทั้งสองหัวเนี่ยพลาสติกเป็นริ้วรอยค่อนข้างง่ายนะครับ ดังนั้นในการใช้งานไประยะยาวเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นรอยตรงนี้ แต่จริงๆจุดนี้ดิมก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ เพราะเราคงไม่ไปส่องหัวดูดฝุ่นกันเล่นๆใช่ไหมครับ แต่จุดที่ดิมซีเรียสจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของหน้าจอหรือจุดที่บอกปริมาณแบตเตอรี่ครับ ในรุ่นนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำมาให้นะทั้งตัวหน้าจอทั้งจุดไฟที่บอกปริมาณแบตเตอรี่ ดังนั้นในการใช้งานของดีมอ่ะดีมก็จะแอบกังวลว่าเอ๊ะแบตมันจะหมดไหมนะแบตมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เราไม่สามารถกะปริมาณเองได้เลยครับ อันนี้เป็นจุดที่ดิมคิดว่า Deerma ไม่ควรตัดส่วนนี้ออกนะครับ จริงๆจุดเด่นของ Deerma อย่างที่เรารู้กันก็คือเขาจะลดทอนบางอย่างแล้วใส่สเปคที่มันจำเป็นเข้ามา ถามว่าอย่างเงี้ยคือมันจำเป็นไหมหรือกำลังดูดมันจำเป็นเนาะเต็ม max เลย แต่แบบขอไฟ แอล อี ดี ที่บอกปริมาณแบตนิดนึงก็ยังดีครับสำหรับ rate ราคา สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยดิมว่าน่าจะทำได้ครับสำหรับ Deerma ที สามสิบ ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับเขาก็มีการรับประกันสินค้า หนึ่ง ปีเต็มนะ ถ้าเกิดซื้อกับร้าน Official Store ที่ดิมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน Description และถ้าเกิดเพื่อนๆ คนไหนกำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นไร้สายอยู่นะครับ ดิมแนะนำว่าลองกดเข้าไปดูหรือว่าดูคลิปนี้ให้จบกันก่อนเนาะแล้วตัดสินใจกันอีกที ดิมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจให้เพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดิมและทีมงาน NEXT TECH กันด้วย คลิปหน้าจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูกันติดตามกันให้ดีๆนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย